อ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องของ present simple tense นะคะอ่ะใครรู้บ้างว่า present simple tense เนี่ยเป็น tense ที่บอกถึงกาลเวลาที่เกี่ยวกับอดีตปัจจุบันหรืออนาคต
ปัจจุบัน
ปัจจุบันอ่าเพราะคำว่า present แปลว่า ปัจจุบันอ่าหรือว่าที่ยังมีอยู่นะคะอ่ะคราวนี้นะคะนักเรียนได้ใบงานไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูที่ใบงานของตัวเองนะคะใน worksheet ว่าข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เขาจะถามว่า present simple tense เนี่ยใช้เมื่อไหร่นะคะ มีโครงสร้างประโยคยังไงนะคะ รวมถึงการใช้ do does ใช้กับประธานอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูจากคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปที่ครูพรนำมาจากการที่ครูเนี่ยนะคะเข้ารับการอบรมของ CEFR นะคะระดับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง ฉะนั้นระดับเลเวลเราก็คือยังได้อยู่ เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะคะครูก็เลยนำมาขยายผลต่อให้หนูได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันนะคะ เรากรอกข้อมูลนะคะหรือจดเนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญนะคะที่จำเป็นลงไปด้วย
หน้าที่ของ present tense ประเภทแรกที่เราจะเรียนกันคือ หน้าที่ของ present simple tense ค่ะ ซึ่งเราจะใช้เพื่อกล่าวถึงความจริง หรือ fact กล่าวถึงการกระทำ สภาวะ และเหตุการณ์ หรือข้อมูลที่เป็นจริง หากยังไม่เห็นภาพ เราไปดูตัวอย่าง
อ่ะอย่างที่บอกนะคะว่า present simple tense เนี่ยใช้บอกถึงเรื่องที่เป็นจริงนะคะ หรือเป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลเป็นจริงอะไรบ้างที่เป็นจริง ก็คือเป็นจริงตามธรรมชาตินะคะก็ได้นะคะ เช่นอะไรอ่ะเราไปดูตัวอย่าง
เลยค่ะ หน้าที่แรกคือ ใช้กล่าวถึงข้อมูล หรือเหตุการณ์ที่เป็นจริง เช่น Alice works as an accountant for the school. จากตัวอย่างประโยคแสดงให้เห็นถึงสถานะปัจจุบันที่เป็นความจริงของอลิส คือการทำงานในตำแหน่งนักบัญชี แต่หากอลิสเปลี่ยนงานไม่ทำอาชีพเป็นนักบัญชีแล้ว ประโยคนี้จะกลายเป็นอดีตค่ะ
อ่า now นะคะ เป็น present
ตัวอย่างต่อมาคือ The sun, moon, and stars rise in the east and set in the west. ประโยคนี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้นซ้ำในทุกๆวัน
อย่างที่บอกทั้ง sun ทั้ง moon แล้วก็ star ใช่ไหมคะ rise in the east แล้วก็ set ใช่ไหม set in the west ซึ่งคำที่เขาไฮไลท์มาคือ rise กับ set อันนี้เป็นกริยาที่เป็น present นะคะ หรือที่เราเรียกกันคือกริยาช่องที่หนึ่งถูกไหมคะอ่ะต่อไป
ตัวอย่างสุดท้ายที่ใช้กล่าวถึงความจริงที่เกิดขึ้นซ้ำ เช่น It usually snows in February. ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำในทุกๆปี
อ่าแต่บ้านเราไม่มี snow ถูกไหมคะอ่าก็คือถ้าต่างประเทศเนี่ยช่วงนั้นคือช่วงที่เขาเป็นช่วง winter นะคะอ่าต่อไป ฉะนั้นอย่างอันนี้เราก็จะเขียนกรณีแรกได้แล้วในใบงานของเราว่าใช้เมื่อเมื่ออะไร ใช่บอกถึงอ่าเหตุการณ์หรือสิ่งที่เป็นจริง
จากนี้ present tense ยังใช้กล่าวถึงการกระทำที่เป็นกิจวัตรได้อีกด้วยนะคะ
อ่าฉะนั้นกรณีที่สองนะคะ กรณีที่สองคือใช้เพื่อบอกสิ่งที่ทำเป็นกิจวัตร กิจวัตรก็คือทำเป็นประจำนะคะ ทำเป็นประจำทุกวันบ่อยๆนะคะ และเขาก็จะมีคำที่บ่งบอกความถี่ต่างๆ
ซึ่งกิจกรรมหรือการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำเสมอนี้ อาจเป็นวัน เดือน ปี ก็ได้ค่ะ โดยมักจะมีคำพิเศษ หรือ adverb ที่บอกความถี่เพื่อแสดงกิจวัตรเหล่านั้นอยู่ เช่น usually, rarely, frequently.
มีใครรู้จักคำอื่นนอกจากสามคำนี้บ้างคะ อ่า นอกจากสามคำนี้
Always.
Always อ่ะ
Often.
Often
Never.
never
Sometimes.
sometimes
Mostly.
mostly mostly โดยส่วนใหญ่ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือ adverb of frequency นะคะ บ่งบอกความถี่ว่าทำบ่อยแค่ไหนนะคะ ต่อไปค่ะ
Every week, once a month, yearly เป็นต้น
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่น every week every month every year ต่างๆนะคะ every year คือ yearly ถูกไหมคะ ก็คือเป็นรายปี อ่ะ ต่อไปค่ะ
มาดูตัวอย่างประโยคเพื่อให้เข้าใจเพิ่มขึ้นค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เช่น I swim every day.
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำในปัจจุบัน ซึ่งในอดีตเคยทำมาแล้วเป็นประจำ และในอนาคตก็ยังคงจะว่ายน้ำเป็นประจำทุกวันเช่นกัน เราจึงใช้รูปประโยค present simple tense ค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อมา She rarely goes to the beach. เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ที่กล่าวถึงว่าไปที่ชายหาดนานๆครั้ง
อ่าก็คือแทบจะไม่ได้ไปเลยนะคะ แต่ก็ยังไปบ้าง
ตัวอย่างประโยคสุดท้ายที่ใช้กล่าวถึงกิจวัตรที่ทำเป็นประจำ คือ We frequently drink coffee in the afternoon. เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นประจำค่ะ หน้าที่สุดท้ายของ present simple tense คือมักใช้ในสถานการณ์ที่เรานำเสนอเกี่ยวกับชุดของการกระทำหรือกิจกรรมที่เสร็จสิ้นแล้ว เช่น ใช้ในการสาธิต การวิจารณ์ การบรรยาย หรือเรื่องเล่าที่ใช้รูปประโยคปัจจุบันค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ทำหน้าที่บรรยายขั้นตอนนะคะ เช่น First, I take a bowl and wash it with my hands. Then I break two eggs into it. ตัวอย่างนี้เป็นการสาธิตให้เห็นถึงขั้นตอนการทำอาหาร เราจึงใช้ present simple tense ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นลำดับขั้นตอนถูกไหมคะ อย่างที่เขาบอกว่า กรณีที่สามคือใช้ในกรณีของการบรรยายการสาธิตนะคะ อันนี้คือขั้นตอนใช่ไหมคะ ขั้นตอนอาจจะเป็นขั้นตอนการทำอาหาร ขั้นตอนหรือลำดับเหตุการณ์ วิธีการทำต่างๆนะคะอ่ะคราวนี้ ต่อไปนะคะ ในช่องแรกนักเรียนก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ ใช้เมื่อไหร่ได้ได้บ้างนะ
บอกเหตุการณ์จริง
อ่าบอกบอกสิ่งที่เป็นความจริง เหตุการณ์จริงตามธรรมชาตินี้ก็ได้สอง
กล่าวถึงการ
อ่ากล่าวถึงทำไม
กระทำ
การกระทำที่ทำไม
กิจวัตร
อ่าการเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็สาธิตหรืออธิบายบรรยายนะคะอ่ะต่อไปไปดูต่อนะคะ
ตัวอย่างที่สอง How do I get to the bus stop? You go straight and turn right at the corner. ประโยคนี้เป็นการบรรยายทางเดินเพื่อไปยังป้ายรถเมล์ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีการถูกไหมคะ
ตัวอย่างประโยคสุดท้ายคือ So I reach home around six o'clock, and there is a stranger there. She stands on the porch and calls my name. เหตุการณ์นี้เป็นการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ผู้เล่าเลือกที่จะเล่าโดยใช้รูปประโยคปัจจุบัน เราจึงใช้ present simple tense ได้ในกรณีนี้ค่ะ
อ่ะมันก็คล้ายๆกับเวลาที่เราบางทีเราอ่านหนังสือนิทานต่างๆนะคะ อันที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูด อันนั้นก็คือจะเป็นประโยคที่เป็น present simple tense ถูกไหมคะ
จบไปแล้วนะคะกับหน้าที่ของ present tense ประเภทแรก ซึ่งตัวอย่างที่ได้กล่าวมาเหล่านี้คือ present simple tense ที่ใช้เพื่อกล่าวถึงความจริง หรือ fact การกระทำ สภาวะ และเหตุการณ์ หรือข้อมูลที่เป็นจริงนั่นเองค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้เขียนสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ